สำหรับโครงการ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ของจังหวัดจันทบุรีนะก็ สำหรับวัตถุประสงค์เนี่ยก็เป็นการ สร้างงาน สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นประเด็นสำคัญนะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพชีวิต ของสตรีนะ ในจังหวัดจันทบุรีให้มีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้น เป็นเงินทุนให้กับพี่น้องประชาชน ที่นำไปประกอบอาชีพเพื่อ มีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ยังมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคม การเมืองแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเงี้ยก็มี เงินทุน ที่ไปสนับสนุนให้กับ พี่น้องประชาชนได้ประกอบอาชีพแล้วก็มีรายได้ เพิ่มมากขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ครับ
เงินเท่าไหร่
แสนหกค่ะ ทั้งหมดสี่คนคนละสี่หมื่น
มาทำอะไรฮะ
อ่าสามคนเอามาร้านเสริมสวย แต่ส่วนตัวแอดเองคือเอามาลงทุนค้าขายค่ะ ค้าขายกิจการอยู่ที่เทศบาลนะคะคือค้าขาย ผลไม้ แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็ ทำพวงมาลัยขายค่ะทำเอง ไปปรับปรุงเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่วางดอกไม้ แล้วก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ในการทำคือเราสามารถอย่างอย่างสมมุติว่ามาลัยเนี่ยนะคะ เราจะมีโบโบที่เราผูกมาลัยเราก็สามารถซื้อตุนไว้ได้เยอะ เราก็ซื้อตุนไว้เพื่อเราจะได้ได้จำนวนราคาส่ง แต่ถ้าเราซื้อน้อยเราก็ได้ในราคาปลีกมันก็จะแพงกว่ากัน จากสี่สิบห้าบาทก็เหลือสามสิบห้าบาท ถูกกว่ากันละร้อยละสิบบาท อย่างซื้อผลไม้อย่างเงี้ยเราก็ปกติเราซื้อเนี่ยลังสองลัง เราก็สามารถซื้อตุนไว้ได้สามสี่ลัง เพราะเอาเงินตัวนี้ไปหมุนได้ เอาไปซื้อแบบเพิ่มขึ้นจำนวนการการซื้อ ผลไม้ก็ได้มากขึ้นค่ะ การซื้ออุปกรณ์ในการทำพวงมาลัยหรือการก็ได้มากขึ้น เพราะว่าเรามีเงินหมุนเวียนโดยที่เรา เราเอาเงินตรงนี้ไปไปไปซื้อได้ค่ะ ประโยชน์ต่อชุมชนเราก็สามารถซื้อวัตถุดิบจาก จากไอ้คนสวนเนี่ยอย่างสมมติว่าเราเข้ามาซื้อขายกล้วยแล้วก็ยังสามารถซื้อได้เอากล้วยมาขายให้เราเอา ผลไม้จากสวนสวนมาขายให้เราเราสามารถซื้อได้โดยที่เรามีเงินหมุนเวียนตรงนี้อยู่เราสามารถ ซื้อจากเขาได้เพราะว่าบางบางที่เขาจะมีน้อยเขาไปพอไปส่งมันก็ไม่คุ้มกับที่เขาไปส่งที่ตลาดใหญ่เขามาส่งกับเราเราก็ยังมีแรงซื้อว่าจากเขาได้อย่างนี้ค่ะแล้วก็สามารถช่วยเหลือ น้องที่แบบไม่มีงานทำเราก็จ้างให้เขาร้อยมาลัยที่เรา จ้างเขา ได้โดยที่ว่าเราก็มีวัตถุดิบเยอะแล้วให้เขาสามารถร้อยส่งเราได้โดยที่เราลงทุนให้เขาก่อนเงินตัวนี้มันก็ช่วยหมุนได้ค่ะ ค้าขายเนี่ยวันหนึ่งมันไม่แน่นอน คือก็พอพออ๋อนั่นจะเก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งตอนแรกๆก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ก็พยายามเก็บให้ได้ระยะเวลาหกเดือนให้ได้ที่จำนวนที่เราต้องส่งคือเราก็จะต้องเก็บไปส่วนหนึ่งโดยที่เราบางตัวแต่แอดเดียไม่ได้ออกมาใช้คือต้องเก็บไว้เลย มันดีที่เราสามารถเอามาหมุนแล้วแล้วเราสามารถเอามาเก็บคือเอากำไรตรงนั้นเอามาเก็บได้แต่ละเดือนค่ะ เราก็เลยแนะนำว่าเคยมีคนมาถามว่าทุกครั้งที่เขาจะมากู้อะทำยังไงเราบอกเลยบอกตามความเป็นจริงว่าคุณจะลงทุนไอ้นี่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ตามหลักความเป็นจริงไม่ต้องกู้ถึงสี่หมื่นก็ได้เอาตามหลักความจริงที่เราต้องการเงินตรงนั้นเพื่อเอาเราไปบริหารแต่ถ้าเราเอาเงินไปมากเกินไปบางทีมันมันเกินที่จำความจำเป็นของเราเราก็ต้องมาเสียเวลาผ่อนเยอะ
การบริการของเราก็มีตั้งแต่ตัดผมหญิงชายดัดผม ดัดธรรมดาเนาะแต่ก่อนนี่จะดัดธรรมดามีนวดหน้ามีแต่งหน้าเจ้าสาวมีหลากหลายค่ะ ลูกค้าก็คือคนในชุมชน ทั้งใกล้และไกลเนาะจริงๆแล้วลูกค้าในอำเภอมะขามเนี่ยก็มีจำนวนหนึ่งนะคะพอสมควร แล้วก็ไปถึงขลุงจอกนอง นะคะบ่อเวนตกพรมปงซีจันทบุรีอย่างเงี้ยเรามีรอบๆค่ะแต่ไม่ได้มากเกินไปนะงานของเราเปิดแปดโมงปิดหกโมงนะคะ ตามนี้นะคะก็ทำอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็มีเรื่อยๆ ค่ะโดยมีช่างกันทั้งหมดก็สามคนนะคะแต่ว่าแต่ละท่านก็มีร้านของตัวเองด้วยนะคะวันไหนเราแขกเยอะเราก็สามารถดึงกันมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ จุดแข็งของเราก็ให้บริการประทับใจมากกว่าสะอาดเครื่องมือทันสมัย นะคะแล้วก็พูดจาดี ต้อนรับยิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้ก็แล้วการศึกษาเราก็เรียนรู้ประจำนี่ก็คือเนี่ยแม้แต่เงินที่เราได้มาเนี่ยค่ะเราก็แบ่งเอาไปเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะเวลามีคอร์สสั้นๆมาจากที่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะเราก็ต้องเรียนรู้เรื่อยๆเพื่อทันสมัยตามเทคโนโลยีให้ทันค่ะ กู้มาเนี่ยสองครั้งค่ะครั้งละสี่หมื่นรวมกันเนาะ สองสี่คนสี่คนก็สี่สี่หมื่นนะคะชุดหนึ่งไปแล้วแล้วเราก็กู้ต่อนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมีช่างเสริมสวยแล้วก็มีค้าขายซึ่งทำกว่าจะผ่านนะคะก็ยากแต่พอผ่านมาพวกเราก็รักษา เครดิตของพวกเราได้อย่างดีเนาะแล้วก็ต่อยอดทำธุรกิจจนได้มีเงินเพิ่มขึ้นนะคะประมาณนี้นะคะแต่ละอย่างอย่างตัวมุกเองเนี้ย ชุดแรกที่ได้มาเราก็ไปซื้อเครื่องมืออย่างเช่นกรรไกรทำผมเนี่ยก็แพงนะคะถ้าเราจะมาซื้อธรรมดา เจ็ดแปดร้อยเงี้ยก็ใช้ไม่ดีเราก็ใช้ประมาณ สี่พัน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีแน่นอนค่ะมาถึงก็นั่งสบายเนาะเก้าอี้เนี่ยก็ไม่สีเดียวกันให้หมดทุกตัวมันก็ดูน่านั่งนะคะอุปกรณ์ก็ใหม่ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรตัดเล็บตัดหนังอย่างเงี้ยค่ะอ่างทำเล็บเพราะอุปกรณ์มันเยอะเราคืออาชีพรับจ้างเนาะมันอยู่ข้างล่างอุปกรณ์มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะมันก็เอามาใช้แล้วเราก็ทำได้มากขึ้นเพราะอย่างเราดัดผมอย่างเงี้ยถ้าใครจะดัดดิจิตอลหรือว่าอะไรอาจจะต้องไปหาที่เมืองในในจันทบุรีหรือว่าหาที่จอดก็ยากอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยแล้วพอเราเนี่ยเรารับได้มากขึ้นบางทีจำนวนเงินอ่ะจำนวนประชากรที่มาทำเนี่ยอาจจะน้อยก็ได้ไม่มากก็ได้แต่เม็ดเงินที่เราได้รับอะค่ะเราได้รับมากขึ้นแน่นอนจากการที่เราลงทุนเนี่ยนะคะ ค่ะพอหลังจากที่เรารับเงินมาแล้วนะคะหกเดือนเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่าอีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ยค่ะจะแบ่งจ่ายเป็นสองปีนะคะปีปีละสองครั้งจะรวมกลุ่มกันแล้วก็คุยกันไว้ก่อนว่าเดือนเดือนกรกฎานะหนึ่งครั้ง ในวันที่นี้พอก่อนถึงเนี่ยค่ะเราก็จะเอาเงินนะมารวมกันโดยหัวหน้าทีมก็คือคุณแอดหรือโชติกาเนี่ยจะรวมเงินเอาเงินไปเข้าธนาคารอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอ เราก็จะบอกเนี่ยใช้งวดที่หนึ่งแล้วนะเราก็จะมาคุยกันว่างวดที่สองจ่ายวันที่เท่าไหร่เนี่ยก็ซึ่งมาจ่ายเอาเดือนมกราในวันที่ยี่สิบเอ็ด ทุกคนจะเอาเงินเนี่ยค่ะไปจัดสรรปันส่วนแต่จะใช้ความ ความซื่อสัตย์เนาะการเป็นเงินกลุ่มแล้วก็จะให้รักกันไว้อะไม่ให้เสียหายด้านใดด้านหนึ่งเราก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะเชิญชวน ทุกกลุ่มที่มีความต้องการเงินหมุนเวียนนะคะเราไม่ต้องไปเอาที่แพงๆนะคะเราก็มีศักดิ์ศรีกู้ได้แล้วทุกคนหน่วยงานพัฒนากรพัฒนาการนะคะของอำเภอทุกอำเภอโดยเฉพาะอำเภอมะขามเนี่ย ก็ แนะนำเอื้อเฟื้อเราเป็นอย่างดีนะคะ ขอให้เรามีความซื่อสัตย์ต่อตนเองต่อองค์กรเนาะไม่ต้องอายใครนะคะแหล่งเงินทุนของประเทศเราเองมีให้กู้มีให้ผู้หญิงเราได้ใช้ดิฉันขอแนะนำแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆค่ะ
จริงๆแล้วดีไหมดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งดอกเบี้ยมันถูก แล้วก็สามารถเอามาต่อยอดของเราไปได้ทำให้มันหมุนเวียนไปได้คล่องขึ้นค่ะ
ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มี รายได้เพิ่มขึ้น ก็กิจการก็ไปได้ ไม่ติดขัดนะคะ
ค่ะก็ชื่อกลุ่มแปรรูปปลาเค็มแดดเดียวนะคะ สมาชิกในกลุ่มก็มีทั้งหมดห้า ห้าท่านค่ะ วงเงินก็ สองแสน บาทค่ะ การแปรรูปปลาเค็มอ่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่าอากาศค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือบางทีเราทำเราทำหน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีตู้ฟิตไม่มีตู้อบเนี่ย เวลาเราทำสินค้าออกมันลำบากมาก ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย ถ้าฝนตกเนี่ยเราก็ไม่สามารถนำสินค้าไปขายได้ เพื่อที่ว่าเวลาฝนตกเวลาแดดไม่มีเราก็สามารถอบแล้วก็เอาของไปจำหน่ายได้ตามท้องตลาด แล้วก็ตู้ฟิตนี่ก็คือมีความจำเป็นตรงที่ว่าของเรามี หรือว่าของที่เราขายไม่หมดเราสามารถเก็บรักษามันจะรักษาได้นานค่ะ มันทำให้สินค้าเรามีคุณภาพดีขึ้น ดีมากเลยค่ะ จากเมื่อก่อนที่ว่าเราทำของออกสู่ท้องตลาดไม่ได้ พอตั้งแต่มีโครงการนี้มามีเงินซื้อตู้ฟิตตู้อบ เราสามารถที่จะทำสินค้าออกท้องตลาดได้ก็คือว่าเวลาหน้าฝน ไม่มีแดดไม่มีฝนเงี้ยค่ะ เราก็สามารถอบได้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เลย คือถ้าฝนตกปั๊บเนี่ยพูดง่ายๆว่าซื้อของมาก็ต้องเก็บค่ะ เก็บแล้วก็ใส่ตู้ธรรมดา ซึ่งว่ามันเสียง่าย พอได้ตู้ฟิตมาและตู้อบมานี่มันทำให้สินค้าเราออกทำทำสินค้าออกสู่ท้องตลาดได้ ซึ่งมันดีมากเลยค่ะ จากเมื่อก่อนแบบผิดจากเมื่อก่อนมาก เป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ จากเมื่อก่อนคือหน้าฝนเนี่ยไปไหนไม่ได้เลย พอเรามีเราเป็นกลุ่มปลาแปรรูปปลาเค็มใช่ไหมคะ พื้นบ้านเนี่ยเป็นชาวประมงกันอยู่แล้ว ชาวประมงเรือเล็ก เขาก็มีสินค้า ในเมื่อเขารู้ว่าเราทำปลาเค็มขาย เขาก็เอาสินค้ามาขายให้กับเรา แล้วเรามีตู้ฟิตอะไรเงี้ย เราก็สต็อกของไว้ได้เลยค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าพอเรามีของขายเยอะ แล้วตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ก็มีชาวบ้านหรือแม่ค้าที่เขาขายของแบบขายของฝาก ขายขายของออนไลน์เงี้ย ก็มารับจากเราไปขายอีกต่อหนึ่ง ก็เราขายของได้นะคะ เราก็จะเก็บส่วนหนึ่งที่เป็นกำไร เก็บเข้าไว้สำหรับไว้ส่งคืนเงินกองทุนค่ะ คือหกเดือนมันจะส่งครั้งหนึ่ง ก็วันหนึ่งเราอาทิตย์หนึ่งค่ะ เราก็จะมาจัดสรรกำไรกันสักครั้งหนึ่งสำหรับสมาชิกในกลุ่ม เพราะว่าจะมีการแบ่งหน้าที่กันไปค่ะ คือว่าคนไหนจัดซื้อวัสดุ คนไหนทำบัญชี ทำรายรับรายจ่ายค่ะ แล้วถึงเวลาสิ้นอาทิตย์หนึ่งก็มาจัดสรรปันส่วนกัน แล้วก็เก็บรวบรวมไว้สำหรับส่งเงินตอนหกเดือนค่ะ อยากจะบอกว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆค่ะ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ให้แก่ชาวบ้านที่เขามีไม่มีรายได้ แล้วก็เป็นทุนหมุนเวียนให้ แล้วทำให้ชีวิตดีจริงๆค่ะ เชิญชวนนะคะ ขอให้มาเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกันค่ะ
แรกที่เลี้ยงจริงๆเลยอ่ะชาวบ้านเขาก็มีอาชีพประมงเนี่ยคือประมงชายฝั่งประมงเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูแต่มีจังหวะหนึ่งเนาะที่เกิดโฮมสเตย์ขึ้นมาในล้อมรอบภายในอำเภอเราอ่ะแล้วมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วความต้องการที่จะกินปูกินอาหารทะเลสดๆน่ะกลายเป็นว่าบางสะเก้าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่แบบ คนหันมาเลี้ยงปูเป็นอาชีพเพิ่มมากขึ้นจากแต่ก่อนเลี้ยงกึ่งธรรมชาติก็คือจะอาจจะมีบ่อทิ้งเลนหรือบ่อเล็กๆเลี้ยงเนาะก็หันมาเลี้ยงแบบเป็นอาชีพแบบ หวังผลมากขึ้นอะหวังผลกำไรจากการประกอบอาชีพมากขึ้นเพราะว่าเพราะว่ามีตลาด ตลาดมันเพิ่มแต่ก่อนเนี่ยคนก็จะขายในชุมชนตลาดสี่มุมเมนบ้านเราเนาะนักท่องเที่ยวแต่กลายเป็นว่าตอนนี้คนบางสะเก้าเลี้ยงปูเพื่อส่งโฮมสเตย์ภายในอำเภอแหลมสิงห์ มันก็ทำให้เรามีเงินมาเตรียมบ่อได้ดีกว่าเดิมจากจากปกติที่เลี้ยงกึ่งธรรมชาติเนาะก็มีการฉีดเลนเพราะว่ามีมีการฉีดเลนมีการตัดเตรียมบ่อแล้วก็เหมือนกับว่าลง เรามีการลงปูนด้วยเนาะฆ่าเชื้อนิดหน่อยมีการลงปูนฉีดเลนลงปูนแล้วก็ ปล่อยกุ้งปล่อยปูได้มากขึ้นปล่อยปล่อย เพื่อการเพิ่มผลผลิตน่ะเราก็ปล่อยปูได้มากขึ้นกว่าเดิมจากที่ปล่อยนิดๆหน่อยๆกึ่งธรรมชาติก็ทำให้เราปล่อยได้มากขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือค่าปลาเหยื่อ ปลาเหยื่อมันก็สำคัญเนาะถ้าถ้ามันเราไม่ให้เหยื่อเงี้ยมันก็เออมันมันก็ไม่มันก็ไม่แน่นไงมันก็ไม่น่ากินมันก็อ้วนแล้วก็มันไม่แน่นมันต้องกินปลาเหยื่อเนาะอย่างเงี้ยแล้วปลาเหยื่อต้องซื้อเงินสดอันเนี้ยก็มีเงินก็มีเงินใช้จ่ายไม่ต้องกังวลไงมันก็ทำให้เรามีเงินหมุนเวียนในการเตรียมบ่อในการที่จะไปซื้ออาหารมาให้กับปูประมาณเนี้ย ก็ซื้อพวกวัสดุอุปกรณ์ทั้งรอบทั้ง แน่ๆค่าค่าค่า ค่าอะไรนะอย่างบางทีก็มีตีน้ำมั่งนิดหน่อยเนี่ยก็ต้องมีค่าค่าหมุนเวียนในบ่อนะคะ อ่า ชุมชนก็มีการสร้างงานมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่เรากู้เงินมาจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็เป็นอย่างเช่นการจ้างดูดเลนฉีดเลนในบ่อแล้วก็การซื้อลูกพันธุ์จากชาวบ้านที่ไปหาลูกปูตัวเล็กๆมาไว้ขายให้เราแล้วก็ การขายการมีรายได้จากการขายปูซึ่งทำให้ วิถีชีวิตดีดีขึ้นเนาะการขายปูก็ไม่ได้ขายราคาแพงเพราะมันอยู่ใกล้แหล่งที่เราเพาะเลี้ยงเองก็เป็นราคาที่ขายให้ชาวบ้านซื้อกินได้แต่มันแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือ ชาวบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่ามัน มันมีโฮมสเตย์เพิ่มขึ้น ตัวตัวนี้มันก็ ทำให้จากที่แต่ก่อนก็ขายได้ในในราคาให้คนกินในชุมชนก็จะขายราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แล้วก็ขายได้มันก็ขายแบบพื้นบ้านแต่ถ้ามีลูกค้าเยอะๆเราก็ขายได้เพิ่มขึ้น
ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจากจากเมื่อก่อนเยอะค่ะ เพราะเมื่อก่อนเราเป็นอาชีพทอเสื่อ มันมีรายได้ทางเดียวค่ะ พอเราได้เงินจาก การเราไปกู้ของบทบาทสตรีมาทำให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมาอีก อีกทางหนึ่งค่ะทำให้เรามีเงินจับจ่ายใช้สอยอะไรได้คล่องตัว แล้ว มันก็ทำให้ชาวบ้านตรงนี้มีรายได้จากเราด้วย เหมือนเขามารับปูจากบ่อเรา เขาก็เอาไปสร้างรายได้ของเขาอีกทางหนึ่งค่ะ
เออ อย่างที่ทำที่กลุ่มทำเนี่ยเนาะมี สิ่งที่ เราคุยกันสามคนตอนแรกอะ่ะ เพราะมันเป็นการกู้เงินในนามกลุ่ม มีอย่างเดียวที่เราพูดกันคือต้องมีสัจจะมีวินัยแล้วก็ต้องทำจริงเท่านั้นนะคะ มันถึงจะมีเงินมาคืนกับกองทุนบทบาทได้อืมอ่าต้องต้องทำจริงค่ะ ค่ะ อ่าก็อยากให้ทุกกลุ่มแบบ มีวินัยมีวินัยต่อตนเองต่อกลุ่ม มีสัจจะวินัยแล้วก็ทำจริงค่ะ
โครงการนี้มันดีสำหรับทุกๆโครงการไม่เกี่ยวกับเลี้ยงปูอย่างเดียวเพราะว่าอย่างในตำบลเนี่ยคุณจะเอามาทำทำเสื่อปลูกข้าวโพดหรือว่า จะมาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรก็ได้ทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับเลี้ยงปูคือว่าขอให้เขียนทำให้ถูกต้องคณะกรรมการตรวจสอบใช้ได้ค่ะ
ค่ะ กลุ่มที่เป็นกลุ่มเรียกว่าลูกหนี้ที่ดีนะคะตรงนัดแล้วก็ชำระหนี้ อย่างเป็นระบบนะคะตรงนี้ ก็ต้องขอชื่นชมเลยว่าเขาเป็นผู้ที่มีการ บริหารจัดการเงินที่ดี นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเงินไป ทำตามโครงการแล้วก็มีการเก็บเงินที่มีรายได้กลับเข้ามาเพื่อชำระหนี้ได้ทันเวลาแล้วก็ตามกำหนดที่ ระเบียบได้กำหนดเอาไว้ค่ะ แนะนำนะคะว่า เราควรจะต้องมีการจัดการนะคะจัดการระบบของเราเองมีการวางแผน ในการใช้เงินนะคะแล้วก็ ตรงนี้ค่ะนอกจากการวางแผนแล้วเราก็จะต้องมีระเบียบวินัยนะคะให้กับตัวเราเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่ายหรือเรื่องของการรับหรือเรื่องของการเก็บออมนะคะเพราะว่ามันมีผลทั้งสิ้นเลยค่ะ ต่อการที่เราจะนำเงินมาชำระหนี้ให้กับกองทุนของเราค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะสตรีอีกจำนวนมากเลยค่ะที่ยังเข้าไม่ถึงแหล่งทุนที่ เป็นแหล่งทุนที่ทางรัฐบาลได้จัดสรรมาให้นะคะกับกลุ่มสตรีของเราก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั่นเองซึ่ง เงินเนี่ยยังมีมากมายนะคะยังกองอยู่นะคะแต่ว่า ยังมีสตรีอีกจำนวนมากที่เข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะที่ คุณจะเข้ามาให้ถึงแหล่งทุนนี้เพียงแต่คุณจะต้องมีการรวมกลุ่มกันอย่างน้อยสามคนถึงห้าคนนะคะแล้วในกลุ่มของเราเนี่ยก็ต้องเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่ทำมาหากินนะคะแล้วก็จะต้องทำกันจริงๆไม่ใช่นำเงินไปแล้ว ไม่ได้เอาไปทำตามโครงการหรือตามวัตถุประสงค์ที่ได้ได้ได้แจ้งเอาไว้หรือได้เขียนโครงการมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ โอกาสเป็นของพวกเราแล้วนะคะเป็นของผู้หญิงเป็นของสตรีนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนควรที่จะได้มีโอกาสมา ใช้เงินก้อนนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและครอบครัวนะคะและเพื่อเศรษฐกิจที่ดีนะคะแล้วก็จะได้อยู่ดีมีสุขค่ะ